สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ เรานำเสนอผ้าดีๆ จากสุโขทัยนะคะ ผ้าทุกชนิดเลยนะคะ ในคลิปนี้พิเศษหน่อยนะคะ ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ ผ้าแทบทุกชนิดนะคะ ราคาถูกราคาแพงนะคะ คอยรับชมนะคะ ผืนแรกเป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะเป็นซิ่นที่มีชื่อที่สุดเลยนะคะ ในจังหวัดสุโขทัย ทุกคนที่อยู่ในจังหวัดสุโขทัยจะต้องรู้จักซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะเป็นซิ่นเป็นงานทำตีนจก เป็นงานทำมือ ใช้ขนเม่นทำนะคะ ใช้ขนเม่นล้วงลาย เพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้จะมีราคาสูง แล้วก็ใช้ระยะเวลาการทำเนิ่นนานมากนะคะ 1-2 เดือนต่อ 1 ผืนนะคะ เพราะฉะนั้นงานจะไม่มีเยอะที่เห็นอยู่เป็นไฮไลท์ด้านหลังนี่คือซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะคือการ <coughs> เป็นซิ่นโบราณสมัยก่อนจะนิยมเรียกว่าซิ่นเคี้ย ซิ่นเคี้ยก็คือซิ่นเขี่ยนะคะ คือการเขี่ยเส้นด้าย คือการล้วงเส้นด้ายนะคะ ก็จะอยู่งานก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ผืนสีแดงนะคะ ลาย12 หน่วยตัดนะคะ 12 หน่วยตัดหรือ 12 ขอ ที่รอบๆนี้เป็นขอนะคะ นับได้12 ขอนะคะ เป็นงานโบราณนะคะ ซิ่นเกี๊ยะเป็นงานทำตีนจกทั้งผืนนะคะ คลิปนี้ทำทุกอย่างเลยนะคะ ได้เห็นหมดเลย ดูคลิปนี้ได้เห็นผ้าทุกชนิดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซิ่นเกี๊ยะแล้วนะคะ สีแดงนะคะ 7,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ ผืนแรกผ่านไปแล้วนะคะ ผืนที่2เป็นซิ่นย้อมคราม วันนี้เราเสนอทุกชนิดเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจพิเศษเราก็จะส่งรูปไปให้ดูได้นะคะ อันนี้เป็นซิ่นเข็นครามนะคะ ซึ่งซิ่นเข็นหรือด้ายที่เราเอามาเข็นคือการปั่น หรือเราเรียกว่าซิ่นไกลหรือการปั่นไกลนะคะ คือการบิดเส้นด้าย 2 เส้น 2 สีนะคะ ซิ่นเข็นครามนี่ก็คือการ บิดเส้นด้ายระหว่างสีครามกับสีขาวนะคะ บิดให้เป็นเส้นเดียวกัน แล้วเอามายืนพื้น แล้วก็ทำการทอนะคะ ก็จะได้ลายผ้าประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่าซิ่นเข็น เนื้อผ้าก็จะอยู่ ประมาณนี้นะคะ เป็นลายคล้ายๆหางกระรอกนะคะ แต่จะเป็นสีครามนะคะ อันนี้จะเป็นสีครามนะคะ เป็นซิ่นสีคราม เป็นฝ้าย 100% เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสีหัวขาวน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีการด้นเอวซิ่นนะคะ เป็น ไข่มดนะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ เป็นซิ่นย้อมครามนะคะ ซิ่นเข็นครามนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ เอาทุกชนิดเลยนะคะ วันนี้ ต่อไปก็จะเป็นซิ่น เป็นซิ่นเข็นเหมือนกันแต่เป็นซิ่นเข็นต่อเชิงไหมนะคะ เชิงตีนจกนี่ก็จะเป็นสไตล์โบราณเป็นงานทอยกดอกแต่เป็นงานไหมเงางามนะคะตัวนี้นะคะเป็นซิ่นไหมเชิงเฉพาะเชิงเป็นไหมอย่างเดียวนะคะ ที่งดงามแล้วก็ตัวซิ่นก็จะเป็นซิ่นเข็นเหมือนลักษณะ ผืนเมื่อกี้นะคะเป็นซิ่นปั่นไกลออกชมพูอมกะปินะคะเป็นซิ่นปั่นไกลลายผ้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลายผ้าเหมือนกันนะคะเป็นซิ่นปั่นไกลก็คือการบิดเส้นได้สองสีให้เป็นเส้นเดียวแล้วยืนพื้นแล้วถึงทำการทอนะคะลายผ้าก็จะเป็นคล้ายๆเป็นลวดลายในเนื้อผ้าเลยนะคะ อาจจะเป็นซิ่นสไตล์ออกโบราณนะคะผืนนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะหัวซิ่นก็จะสไตล์หาดเสี้ยวเหมือนกันนะคะมีงานด้นหัวซิ่นนะคะสีแดงนะคะ ตัวแดงท้ายแดงนี่ค่ะราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ อันนี้เราจะมีเสนออยู่สองผืนนะคะอีกผืนหนึ่งคือเป็นสไตล์ซิ่นเข็นแบบโบราณของหาดเสี้ยวเลยนะคะแบบเดียวกันนะคะเพียงแต่เราเสนอสองสีนะคะก็จะเป็นเชิงก็จะเป็นเชิงไหมเหมือนกันนะคะไหมสองสีคือสีทองกับสีเขียวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นไหมสีทองกับสีเขียวนะคะ ตัวซิ่นก็จะเป็นซิ่นเข็นออกประมาณเขียวขี้ม้านะคะ ป้องออกแดงๆดำๆนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้สีนี้เป็นสีโบราณของหาดเสี้ยวเลยนะคะเป็นสีออกเขียวขี้ม้า ไม่ว่าใครก็ต้องมีใส่สมัยก่อนเนี่ยนะคะสีนี้นะคะเป็นสีโบราณเราจึงทำซิ่นผืนนี้มานะคะ อยู่ที่ประมาณนี้นะคะราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ วันนี้เราจะเสนอไวๆกันเลยนะคะเพราะว่าหลายแบบหลายอย่างรวมกันอยู่ในคลิปเดียวนะคะก็จะมีการด้นเอวซิ่นหัวซิ่นเหมือนกันนะคะราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาทผ่านไป ผืนนี้เป็นซิ่นมุกขาเปียนะคะเป็นซิ่นมุกขาเปีย เป็นมุก ยกดอก สองดอกคือลายขาเปียกับลายขาไขว้ลาย ขาเปียกับลายชะไม้นะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะสีน้ำตาลทองนะคะต่อด้วยเชิงตีนจกหมักโคนนะคะสีแมทสีเดียวกันเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้หัวซิ่นสีแดง นี่ค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะเพราะว่า งานแค่งานทอนะคะไม่ใช่งานจกล้วงลายนะคะเพราะฉะนั้นราคาจะถูกลงราคานี้จะอยู่ที่ราคา 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทนะคะทักทายกันมาได้ค่ะ ผืนนี้ก็จะเหมือนผืนเมื่อกี้อะค่ะเป็นมุกขาเปียสีอมกะปิหน่อยนะคะต่อเชิง ตีนจกทอยกดอกนะคะไม่ใช่งานล้วงลายค่ะ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะเป็นซิ่นมุกขาเปียนะคะสีอมกะปินะคะหัวซิ่นสีแดงค่ะ ประมาณนี้นะคะ 1,800 บาทค่ะ 1,800 บาทนะคะผืนต่อไป เราก็ จะเป็นหมักโคลนหมักโคลนที่ปูกาวแล้วนะคะอันนี้แบบปูกาวแล้วแล้วก็เราเอามาต่อตีนจกที่เป็น ไม่ใช่หมักโคลนนะคะเป็นตีนจกทอนะคะทอมือนะคะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 2,500 บาทมีความนุ่มอยู่นะคะแต่เราปูกาวให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านในเราปูกาวเรียบร้อยแล้ว นะคะ ปูกาวสีเดียวกัน ปึ๊บประมาณนี้นะคะเชิงก็จะเป็นเชิงประมาณนี้นะคะตัวซิ่นก็จะเป็นสีแดงนะคะแดงอมดำนะคะ ปูกาวแล้วนะคะราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาทท่านใดสนใจทักทายกันมาได้นะคะ 2,500 บาทปูกาวเรียบร้อยนะคะบางผืนก็ยังไม่ได้ปูกาวนะคะหมายถึงว่าคลิปนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น หมักโคลนนะคะแต่เป็นลายทางยาวถ้าท่านใดสนใจซิ่นหมักโคลนที่เป็นลายทางตรงนะคะ ตัวนี้แล้วเราต่อเชิงสีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐนะคะต่อเชิงเป็นเชิงตีนจกนะคะเป็นเชิงตีนจกสีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะเพราะว่าเชิงจะเป็นเชิงตีนจกนะคะไม่ใช่หมักโคลนแต่ตัวซิ่นเป็นหมักโคลนนะคะมีความนุ่มอยู่นะคะปูกาวแล้วนะคะปูกาวเรียบร้อย ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท นะคะชอบใจทักทายกันมาได้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะตัวซิ่น สีส้มอิฐนะคะหัวซิ่นสีแดง นะคะ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาท สองผืนสุดท้ายสองผืนสุดท้ายนี่เอามาแนะนำคือเราเอา ตัวซิ่น ของอีสานคือมัดหมี่แต่เป็นแนวมัดหมี่5สีนะคะ มี5สีอยู่ในผืนเดียวกันคือมีสีทุกสีนะคะมี5สีรวม5สีอยู่ในผืนเดียวกัน เป็นมัดหมี่ที่แปลกนะคะเราก็เลยเอามาต่อกับเชิงตีนจกนะคะเพราะฉะนั้นสวยงามมากเลยนะคะตีนจก5สีนะคะไม่ใช่ตีนจก5สี มัดหมี่5สีนะคะเป็นแนวอีสานปนเหนือนะคะ เอาอีสานมารวมกับทางเหนือก็จะได้ ประมาณนี้นะคะสวยงามเชียวค่ะ มัดหมี่5สีนี่ มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ เป็นมัดหมี่ที่เราเลือกหาซื้อหาเสื้อใส่ได้ง่าย เพราะว่ามัดหมี่มันมีตัวซิ่นมันมี5สีนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวซิ่น เขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่า เรามาต่อเชิงตีนจก เพื่อจะให้เข้ากับหาเสื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นมัดหมี่5สีต่อกับ เชิงตีนจกนะคะ ตัวนี้เราปูกาวให้เรียบร้อย ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทเหมือนกันนะคะ 2,500 บาท ผ่านไป เราจะมีภาพนิ่งนะคะ ให้ดูท้ายคลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นมัดหมี่5สีเหมือนกันนะคะ มัดหมี่5สีเหมือนกันนะคะ สวยๆ แล้วก็เราก็มาต่อเชิงตีนจกสวยงามเชียวค่ะ 2,500 บาทนะคะ ปูกาวเรียบร้อย ปูกาวด้านในเรียบร้อยนะคะ ตัดสำเร็จหรือก็ใส่ก็ได้นะคะ ผ้าไม่หนามากนะคะ ซิ่นมัดหมี่ทางอีสาน ผสมผสานกับทางเหนือนะคะ ก็จะได้ซิ่นประมาณนี้นะคะ สวยๆงามๆค่ะ ซิ่นแนวอีสานนะคะ มัดหมี่อีสานมีจก ต่อท้ายนะคะ สวยแล้วก็แปลกดูดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาท ทักทายกันมาได้